อยากนอนตักม้าไหม
อ่าครับ
เต้ ไม่ต้องน้อยใจน้อง
ไม่ได้น้อยใจอันนี้ผมเข้าใจ ผมก็อยากทำตรงนั้นแต่ อยากให้ม้ามาคนจัดเตรียมตรงนั้นมา
นั่งกับพื้นนี่แหละมา เต้นั่งลงลูกมา หนูมานั่งใกล้ๆมามาเต้มา ขยับมา
ครับมาฮัลโหลครับถึงถึงหรือยังครับคุณเดลเลอร์เดี๋ยวมาพร้อมปลาใช่ไหมครับ ได้ครับได้ครับครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขอมาพร้อมปลาครับมา
ทั้งหนูทั้งเต้เลยนะข้าวมันไก่ ม้าไม่ค่อยมีเวลาพอม้าทำแก๊งอย่างที่หนูเห็นเมื่อกี้ มาเข้ามาก็ต้องมาจัดการเรื่องแก๊งก่อนต้องมาดูแลเรื่องแก๊งก่อน เวลาตรงนั้นมันก็จะขาดหายไปก็คือเวลาส่วนตัวที่อยู่กับพวกหนู เพราะส่วนใหญ่ มาต้องอยู่กับแก๊งนะคะไหม
ครับ
มาไม่ใช่ไม่อยากดูแลหนูมาก็รักหนูเป็นห่วงหนู
ได้ละเธอ และฉันขอให้เธอเลือกเขา ไม่ร้องร้องอะไรอ่ะร้องผิด
อ่ะ เชิญ
โอ้โห
นั่งโซฟาก่อน
ใหญ่โตโหฬาร
ทำอะไรอ่ะฟอร์มเลี้ยงลูกอีกแล้ว
ฟอร์มเลี้ยงลูกอะไรวะ
สาวบางโพมันโก้จริงๆเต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 เฮลเฮลเฮล
ทำไมมา
เบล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 
วันนี้ครับ นั่งลงนี้
ได้เลยครับ
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่ที่อยากได้น้องน้องนั่งเลยบ้านพี่เอง ต้องเกรงใจ นั่งเลยบ้านพี่เอง
ไม่ต้องเกรงใจเนาะอย่างนั้นเลย
นี่
ถามจริงนะ ใครมันเป็นคนปล่อยคิวพวกมึงมาเนี่ย
หนูถามแค่นี้แหละ ถ้าบอสคิดถึงพวกหนูไหมบอสรู้เปล่าว่าทำไมวันนี้หนูถึงเอาออนไนท์มา
อ่ะ
บอสพร้อมหรือยัง
ทำไมเสียงบอสไกลจัง
ไม่ บอสต้องฟังหนูก่อน พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังพร้อมไหม
ฟังกูก่อน
ไม่บอสต้องฟังหนูก่อนอ่ะหนูฟังบอสก่อนก็ได้มา
ลูกกูเสียความทรงจำ
ก็ไปรื้อฟื้นความทรงจำสิ
ก็รื้ออยู่เนี่ยแล้วมึงก็มาเนี่ยไอสัตว์แหกกระเจิงหมดแล้วเนี่ยลูกกูจะจำอะไรก่อน
แล้วเขาจำได้ไงว่าบอสเป็นแม่
อ่ะ ก็เต้มันบอก
เอาแล้วเชื่อคนง่ายจังหนูหนูเชื่อคนง่ายจังลูกมันไม่ได้หนูจะเชื่อคนง่าย
คนนี้คือแม่
จริงๆอะแม่หนูคือพี่หนูเรียกพี่แม่
แม่หนูลูกหนีไป
อาจารย์นี่คือน้องหนู
หนีไป
หนูเรียกเขาว่าข้าวมันกุย
หนีไป
น้องข้าวมันกุยของพี่อาชา
นี่กูมีน้องเพิ่มแล้วเหรอเนี่ย
เอ้าเสียใจมามีน้องไม่ตก มามีน้องตอบแล้วทำไงต่อ
หนูจะเชื่อคนง่ายแบบนี้ไม่ได้ละลูก
คือความจริงแล้วคนที่หนูหนุนตักอยู่นั้นเขาคือป้าข้างบ้าน
เอาไม่เหรอ
มึงบอกกูเป็นป้าข้างบ้านอันเนี้ยบ้านกูกูไม่ไล่มึงออกไปกัน
เราเป็นชาวบ้านหรือชาวบ้านสอง
ไม่ไม่ครับบอสดูคนนั่งด้วย